คะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในส่วนของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า วันนี้ค่ะ ได้รับส่วนลดนะคะ จ่ายเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนนั้นนะคะ มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง และการเข้าสู่หลักประกันสังคมนั้นมีอย่างไร วันนี้มาฟังกันค่ะ
ในส่วนนี้เขาจะได้รับสิทธิทั้งทั้งมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เนี่ยนะคะ จะได้รับสิทธิประโยชน์ สามสิบสามจะได้เจ็ดกรณี สามสิบเก้าเนี่ยจะได้หกกรณี สามสิบเก้า จะไม่มีกรณีว่างงาน เพราะว่าไม่ได้มีนายจ้างนะคะ คงเดิมค่ะ ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างค่ะ ถึงแม้ว่าจะปรับลดจาก ห้า เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สิทธิประโยชน์ก็เบิกได้เท่าเดิมค่ะ ค่ะ ก็กรณีเจ็บป่วยก็จะมีการกรณีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นการป้องกันนะคะ ป้องกันเอาไว้ก่อนเนาะ กรณีก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นต้นไป ต้องอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ สามารถฉีดได้ ก็โรงพยาบาลก็ตามโรงพยาบาลที่ประกันสังคมกำหนด สามสาม สามเก้า ที่ว่าจะลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้จ่ายเงินล่วงหน้าไปแล้ว สามารถขอคืนได้ค่ะ ที่สำนักงานประกันสังคม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกันอีกแล้ว หลังจากที่เสร็จงานนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากันที่ร้านเหวินหวานก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้วยสะท้อน เขาติดป้ายว่าเขาเริ่มน่าจะเริ่มปีนะ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปีนี้ก็หกสาม สิบปีแล้วล่ะ
No.
ที่นี่นะคะ ยี่สิบปีแล้ว ยี่สิบปี จากสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบปีแล้วนะคะ เอ่อ ที่นี่นะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวขาหมู ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าไก่ ข้าวมันไก่นะคะ เยอะแยะมากเลย ต้องลองมาดู วันนี้มีเป็ดอีกแล้วนะคะ ทีมงานของเราก็สั่งเป็ดอีกแล้วมาดู กินแล้วเหรอ หิวใช่ไหม อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แหมน้ำลายไหล ส่วนของปุ๊กนะคะ สั่งเส้นเล็กขาหมูไป เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าน่ากินแค่ไหน เพื่อนๆ นี่คือก๋วยเตี๋ยวขาหมูเส้นเล็ก
หมดตังค์แล้วครับ หวยเกือบสิบใบแล้ววันนี้
มาอีกแล้ว เจ้าเก่า ดูซิว่าวันนี้จะโดนไหม เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำกันดูก่อนนะ อุปกรณ์ไม่พร้อม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ร้อยมีไหม
อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ ไม่ต้องบอกอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเมืองจันทร์นะ เพื่อนๆมาก็ต้อง สั่งเส้นเล็ก วันนี้ไม่ไหวขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย